แม่ใหญ่ขาวขับรถลงดอยแม่สลองทางลัดนะครับ เป็นยังไง สวยดี นี่นะครับ ถ้า full time มันก็จะไม่มีฟึดฟัดฟึดฟัดให้เห็นเวลาฝนตก สบายๆ ถ้าขับสองก็ถ้าไม่มีตัวช่วยก็ได้ฟึดฟัดหน่อย อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะกลับเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นยอด อ่า ต้องเปิดกว้างๆหน่อย เพราะมันหักศอกนี่นะครับ
อืม
ไป สถานีควบคุมไฟป่า แม่สลอง เมื่อก่อนมันจะแคบๆนี่เขายังมีขยายออกฝั่งละ สองคืบเป็นสี่คืบ <laughs> จริงๆ ถ้าไม่ชินทางภูเขาก็จะไม่แนะนำนะครับ เส้นทางนี้แต่ถ้า อ่าครับเส้นทางชินชินทางภูเขาแล้วหรือเป็น เอฟ ซี CHANGOK TOUR ONLINE แนะนำมาเส้นนี้นะ นะครับ ใช้เวลาเร็วมาก สิบ กิโลถึงอ่ะ ถ้าไปเส้นหลักก็ สามสิบเก้านะ ถ้าเป็นไปเส้น อ่า กิ่วสไตล์ก็ ห้าสิบ กว่านะ
อืมเจ็ดจริงๆแล้วเจ็ดกิโลเนาะถึงเนี่ยอาคารถ้าสิบกิโลต้องถึงยอดมาเลย
ครับ อืมใช่ใช่ ใช่สิบกิโลคือถึงยอดถ้ามาถึงแค่
สิบกิโลต้องถึงข้างบน
อ่า
แยกแยก
แยกบ้านกลางหรือไรชาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมาแค่เจ็ดกิโลเอง ด้านซ้ายนี่เป็นบ้านธาตุนะครับ หมู่บ้านบ้านธาตุรีซอร์ เผารีซอร์ อันนี้ข้างๆนี่ก็วัดพระธาตุสันติธรรมนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นสปกนะ นะครับ ด้านขวานี่เป็นป่า อ่า ของกรมป่าไม้นะครับ นี่ พระธาตุ นะครับ เป็นบ้านธาตุนี่ ด้านข้างก็เป็นศาลสมเด็จพระนเรศวร นะครับ นี่แหละไอ้สปกกับป่าอนุรักษ์ผ่ากลางพระธาตุเลย แต่ตอนนี้น่าจะคุยกันได้ครับ พอดีเห็นเพื่อนขึ้นมาทำเรื่องทำคดีเรื่องนี้อยู่นะครับ ช่วงนี้ นะครับหมู่บ้านบางหมู่บ้านเขาปิดนะครับ ไม่ให้เข้าถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี่ก็จะไม่ให้เข้าเลย เข้าออกทางเดียว นะ ปิดถึงสิบหกนู่นนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ปิดถึงสิบหกดิปิดตั้งแต่สิบหก ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านถาวรขึ้นเป็นปูนละ ตั้งแต่เป็นสปกเป็นพื้นที่ทำกินนะครับ
ก่อนนี่เป็นบ้านไม้
เมื่อก่อนเป็นบ้านไม้สร้างไม่ได้
ไม้ซีกไม้ซีก
ใช่ครับนี่ก็จะเห็นว่าเป็นเริ่มเป็นบ้านเป็นปูนถาวร อยู่กันตั้งแต่ตรงนี้ต้องเอาโซ่พันล้อน่ะ <laughs> อันนี้เจริญมาก สวย ลักษณะเส้นทางก็จะวิ่งบนสันเขาเลยนะครับ จาก จี พี เอส นะ จะมีจุดพีคก็ตั้งแต่บ้านอาแบลงไปที่ทรหนึ่งศูนย์เจ็ดนั่นแหละ อันนั้นอันตราย ประมาณ สามกิโลต่อเนื่องที่ชัน peak peak ขึ้น peak peak ลง peak peak เอลลี่มันน่ารักมากเลย พันดูมัน มันวิ่งขึ้นเนินอ่ะ
ตัว ตัวอ้วนๆขาสั้น
เออควรขางสั้นแล้วมันวิ่งขึ้นเนินนะลุ้นกับมันแทบแย่ นี่โรงเรียนราชพัฒนา หมู่เจ็ดนะครับ ตำบลแม่สลองนอก อำเภอ แม่สลองนอก เอ้ย อำเภอแม่ฟ้าหลวง <laughs> จังหวัดเชียงราย
ๆกำลัง
<laughs> โอ้ย สวยจังเลย ฝนตก
ฝนตกแบบใหม่ๆ
เออ หมอกมาลง อย่าลืมนะครับ ถ้าลงต่อเนื่องก็คือใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกนะครับ เวลาเบรกก็เบรกปล่อย เบรกปล่อยนะ อย่าเลีย
อ้าว
อ้าว ไก่ตัดหน้า
ป๊าบ
อันนี้บ้านอาแบจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ เมื่อก่อน เมื่อก่อน สามสิบ หลังนะ เดี๋ยวนี้น่าจะเกินป่ะ ไม่ได้เห็น
เกินแล้วขยายออกขยายออก
ไม่ได้ เออ น่าจะถึง ห้าสิบ แล้วมั้ง ดูใหญ่อ่ะ ขึ้นมุมนี้มาเห็นถึงจะดูว่าใหญ่เนาะ
อืม
เมื่อก่อนเป็นบ้านไม้หมดเลย เดี๋ยวนี้เป็นบ้านปูนบ้านถาวรหมดละ จะวิ่งให้ดูนะครับ แต่ไปช้าๆหน่อยนะครับ หมู่บ้าน โอเค
อืม บ้าน
นะครับ ถ้าเป็นทางเข้าหมู่บ้านก็จะวิ่งช้าๆหน่อย เพราะเด็กวิ่งเยอะนะครับ นี่ก็จะตัดสั้นๆเลย
อ่า
อ่า ขามาเราอ้อมลงล่าง
โอ้ไม่ได้เข้ามานานบ้าน
ๆเออไม่ได้เข้ามานานนะเจริญมาก
เจริญเยอะบ้านหลังใหญ่ๆจัง
อืม เป็นบ้านถาวรละ
อืมก่อนมานี่เป็นบ้านไม้หมดเลย
อ่า อ่าเป็นบ้านไม้
ไม้ซีกอะไม้
บ้านไม้ซีก
อืม
ไม้ซีก ไม้ ไม้ไผ่ อ่า แล้วก็
ไม้ โอ้
โอ้
มานาน
นี่ดูดิ แล้วก็เป็นไอ้นี่อ่ะ
โอ้โหบ้านสวยมาก
เป็นมุงจากเนาะ มุงอะไรไปเดี๋ยวนี้โอ้ เจริญขึ้นเยอะเลย อ่า ศูนย์อาแบนะครับ มาจรดกันข้างล่างนี้ อืม
ติดมอง
ครับ บีบแต่ติ๊ดๆหน่อย
อ่าไปทางนี้นะ
อ่า อันนี้ก็จะโผล่ บีบแต่ติ๊ดๆหน่อย อ่า โอเค ตรงไหนที่เรามองไม่เห็นนะครับ บีบไปก่อน ก็ตบมาเป็นแมนนวลเลยนะครับ แล้วก็บวกลบที่ paddle shift เอา นี่เขาเซียนแล้วไม่ต้องบอกนะครับ แล้วก็รักษารอบเอาครับ ระหว่าง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ ถ้าเป็นรถกลุ่มอ่ามิซูนะ ถ้าเป็นโตโยต้าจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่า
โอ้วิวสวยอ่ะ
อ่ามันเขา flat torque แล้วรอบมาต่ำนะครับ สวยจัง ลมแรง สวยจัง สวยจัง สวยจริง มัวแต่ดูวิวด้วย ดูมอไซค์ด้วย ดูแต่วิวนะครับ ลืมดูไปว่ามีคนขับ เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่ง <laughs> แม่ใหญ่ขาว CHANGOK TOUR นี่แหละครับ ข้างขวานั่นเราลืมนะครับ เป็นเหวนะครับ <laughs> เนี่ยเส้นนี้ถ้าไม่ ชำนาญเรื่องทางทางภูเขานะครับ ก็ไม่แนะนำนะ นะครับ แต่ถ้าชำนาญแล้วให้มาเส้นนี้เร็วมากครับ คือเราแนะนำให้มาเส้นนี้เลย อันนี้จะลงถ้าออกจากบ้านดาแบแล้วคือลงอย่างเดียวแล้วไปหมด หมดทางชันก็คือทรหนึ่งศูนย์เจ็ดเลย มันถ้ามันลงตบมาแล้วมันไม่ลงเกียร์หนึ่งเนี่ยแสดงว่ารอบเรามันสูงไปนะครับ แล้วก็เบรกลงอีกนิดนึงเพื่อให้เกียร์หนึ่งมันเข้า อันนี้เราก็เอื้อเฟื้อรถที่เขาส่งขึ้นมานะ อ่าเป็นไงล่ะ แล้วก็ดูรอบเอาครับ ถ้ามันตีเกิน สามพัน เกินอะไร แล้วก็ค่อยสลับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่ขนาดเกียร์หนึ่งไหลลงรั่ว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  <laughs> ใจหายนะครับ ก็ไล่ไปจนถึงสามพันได้อ่า
เบรกปล่อยเบรกปล่อยเอา
เบรกปล่อย เบรกปล่อยเอา ถ้ามันช้าก็ค่อยแอบใส่สองไป นะครับ ตามสไตล์ เพราะถ้าช่วงล่างดีมันจะไปได้เร็วขึ้นนะครับ แล้ว full time ด้วย นะครับ จะสังเกตดูที่แผนที่นะครับ รถจะใช้จะมาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า พื้นที่คนพื้นที่จะมานี่หมดอ่ะ ตบเกียร์สองไปก็ได้ เออสองหนึ่งสองหนึ่งไป อ่า นะครับ ถ้าชอบทางภูเขาก็นะใช้ engine brake ให้เป็น แล้วก็เสริมเบรกหน่อยนะครับ อ่าผ้าบงผ้าเบรกก็เกินมาตรฐานมานิดนึงนะครับ ก็จะดีมาก แล้วก็ฝึกซ้อมดู CHANGOK TOUR บ่อยๆ รู้รถรู้คน นะครับ รู้เส้นทาง รู้ภูมิศาสตร์ นี่เป็นไงแล้ว โอ้โห ไม่มีกลิ่นเบรกนะฮะ นงรักลง อืมเป็นไงล่ะ นี่นงรักคือชื่อเต็มภรรยานะ บอกเดี๋ยวจะงงใครนงรัก นี่ยังไงครับ
รักมาจากไหนอีกล่ะ
อืม ชันนะครับ ชันไม่ชันก็มาดูแล้วนะครับ มีรถตู้ ตกเหวประจำนะครับ ไหลก็ไหลตรงพัวลงไปเลย ไอ้ธงแดงนึกเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละครับ เคยมีจุดที่ อ่า มีรถตกเสียชีวิตนะครับ เขาจะปักธงแดงไว้ให้นะ อืม แต่ถ้าเรา วิ่งประจำคล่องแคล่วแล้วอะไรแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรก
โผล่มาจาก
อ่า
ป่า
ประมาณนั้น
อันนี้จะออกแล้วนะนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะครับก็จะมองไปก็จะเห็นทรหนึ่งศูนย์เจ็ดโผล่มาละนะครับ
ออกละ
ยังไม่หมดนะครับยังชันก็คือหมดความชันก็
อืม
อ่าร้อยสองร้อยเมตรก่อนถึงทางดำอ่าข้างบนนะครับก่อนถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด
สารานะ
อ่าน่าจะได้ไอเดียแม่ใหญ่ขาวยังมาได้ทุกท่านก็มาได้รถเก๋งก็มาได้นะครับเพราะเป็นทางลาดยางแต่ว่าอาจจะถ้าเป็นรถที่แรงน้อยๆหน่อยก็อาจจะต้องส่งหน่อย นะครับ ส่งขึ้นเนินนะขาลงก็ ใช้ L นะครับหรือถ้าไม่ใครไม่มี L ก็ S บวกเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามก็ว่ากันไปนี่นะครับ ทอรอหนึ่งศูนย์เจ็ดซ้ายแม่จันขวาแม่อายอ่าน่าจะได้ไอเดียนะครับ นี่ก็ให้แม่ไข่ขาวขับยาวนี่ก็เนียนไป โอเคครับ ได้ไอเดียนะฮะCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางนะครับสุขจริงๆก็คือต้องให้ภรรยาขับ <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย